สวัสดีครับ ผมชื่อแซมมี่ใช่ไหม ผมชื่อแซมมี่ใช่ไหม อายุเท่ากันเลยกับแอลลี่ เป็นพี่เป็นน้อง เป็นพี่หรือน้องของแอลลี่ก็ไม่รู้ แต่ว่า แม่นี้เขามีสองตัวค่ะ ก็เลยไปได้มาสองตัว แซมมี่จะเป็นตัวผู้เนาะ แซมมี่จะกินน้อยเพราะว่าแอลลี่แย่งกินหมด ตัวผู้ก็จะผอมๆหน่อย ผอมๆหน่อย แต่เขาน่ารักนะ แต่ดื้อ แซมมี่ดื้อ ชอบปีนนู่นนี่นั่น ชอบกระโดดขึ้นโต๊ะแม่โดนแม่ตีประจำ <laughs> ตีเบาๆ เนาะมันชอบเล่น เนาะเขาชอบอันเนี้ย มันนุ่ม มันนุ่มมาก You like that Ellie? น่าจะเป็นเวลานอน เอาเวลาเล่น เล่นแล้วก็คงน่าจะง่วงแล้ว แซม แซมมี่ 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 แซมมี่ให้งอน <laughs> ให้งอน แซมมี่ แซมมี่จะเป็นออกสีออกส้มส้ม ส้มทองขาวผสมขาว แต่แอลลี่จะเป็นแบบขาวก็ออกจะดำดำกว่า เกรย์อะดูเวลา โอ้เวลาเขาเล่นกันสนุกมากเลย วิ่งแบบ แล้วเวลาเล่นกันจริงๆ ทะเลาะกันแบบ กัดกันจริงๆอะเล่นไปเล่นมาแบบว่า ทะเลาะกันจริงๆ แอลลี่ not do that แอลลี่จะไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ บางครั้ง แซม แซมมี่ แซมมี่ you handsome? No, not do that, Ellie. Not do that. ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวถ่ายได้อีกนิดนึงก่อน นี่เขากำลังจะเล่นกัน Not eat. Up, up, up. Go. เอา เอา Do you hurt? ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย